บรรยากาศ ช่วงค่ำครับ ก็เมื่อกี้น่าจะเป็นแบบเขามีงานอะไรกันสักอย่างครับที่ จำปาสัก บรรยากาศช่วงค่ำๆครับประมาณหกโมง ห้านาทีแอดมินก็กำลังเดินทางกลับไปยังตัวเมืองปากเซครับบรรยากาศข้างทางครับนี่ครับก็จะมี เหมือนเป็น เป็นร้านอาหารเป็น อะไรสักอย่างทุ่งนาติดวิวแบบ คาเฟ่ เออ อะไรประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้า เดินทางไปต่อครับจะไม่ได้แวะครับก็ ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศ ตัวเมือง จำปาสักแล้วก็วิวข้างทางถนนบ้านเรือนผู้คนมากมาย ของสปปลาวแขวงจำปาสัก เมืองจำปาสัก อาทิตย์ก็รับขับรับขอบฟ้าแล้วครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศครับเดินทางต่อกันไปยาวๆครับประมาณสี่สิบโล ข้างทางก็เป็นทุ่งนา อันนี้ก็เป็นร้าน สบายดีจำปาสัก ร้านปิ้งแบ่ป้อ แอดมินก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับ ก็คงจะไม่ได้แวะครับเราจะขับรถไปเรื่อยๆครับ ให้ชมบรรยากาศในการเดินทางของเรา นี่ครับ ก็เป็นบ้านเรือนผู้คนนะครับ ก็จะมีคนอยู่ครับบ้านเรือน ฟิลแบบ บรรยากาศดีอ่ะคือมันน่าเหมาะกับ เป็นบ้านพักตากอากาศแล้ว นี่ครับ ผู้สาวเรา นี่ครับเขาก็กำลังดำนา เด็กๆนะครับ นี่ นี่ก็คนไทยน่าจะคนไทยอ่ะน่าจะพัก แถวนี้แหละก็ปั่นจักรยานเล่น โอ้ท่านผู้ชมครับ ข้างหน้าครับ มีเหมือนฐานบั้งไฟข้างบั้งไฟพี่น้อง ก็น่าจะมีบุญบั้งไฟเหมือนกันนะ ร้านเค้กมาเนี่ย อ๋อคาเฟ่นะ นี่เป็นคาเฟ่ ก็จะ คร่าวๆจะประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ ปั๊มน้ำโมกน้ำมัน ก็เดี๋ยวเราเดินทางต่อ ไปครับไปเจอกันในคลิปต่อไป